ใช่คุณหรือไม่ที่กำลังมองหาบ้านที่อยู่ใกล้กับเซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์ เป็นบ้านที่อยู่ใกล้กับรถไฟฟ้าและก็ทางด่วนสามารถเดินทางเข้าเมืองได้สะดวกแล้วก็ง่ายมากๆและที่สำคัญคุณยังได้เป็นเจ้าของบ้านหรูที่สวยงามตกแต่งพร้อมอยู่ด้วยเงินผ่อนเพียง 20,000 บาทต้นๆเท่านั้น ถ้าใช่ติดตามรับชมกันครับ สวัสดีครับผมบิ๊กเวลที่ปรึกษาในการซื้อขายบ้านจากบริษัท REMAX Greenway นะครับวันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆทุกคนนะครับมาชมบ้านหลังหนึ่งซึ่งบอกว่าเป็นบ้านที่แบบสวยงามพร้อมอยู่มากๆนะครับบ้านหลังนี้นะฮะก็จะอยู่ในย่านที่อยู่เรียกว่าใกล้กับเซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์เลยเพราะว่าตัวโครงการเนี่ยมันอยู่ตรงข้ามกันเลยนะฮะเรียกว่าสามารถที่จะเดินทางไปเซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์ได้สะดวกรวดเร็วอีกทั้งเนี่ย มันยังใกล้กับห้างสรรพสินค้าอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นบิ๊กซีรัตนาธิเบศร์นะครับหรือมีโครงการที่กำลังจะเปิดใหม่นะครับซึ่งเป็นโครงการ Little Walk นะครับกำลังจะเปิดใหม่อยู่หน้าปากซอยของหมู่บ้านนี้เลยฮะอยู่ใกล้รถไฟฟ้าสายสีม่วงนะครับใกล้ทางพิเศษศรีรัตน์นะครับเดินทางเข้าเมืองก็สะดวกรวดเร็วนะครับวันนี้ผมก็จะพาทุกท่านนะครับมาเยี่ยมชมบ้านในโครงการนี้กันนะครับสำหรับโครงการที่ทุกท่านนะครับจะไปเยี่ยมชมกันนะฮะโครงการนี้ก็คือโครงการบ้านกลางเมืองรัตนาธิเบศร์นะครับซึ่งเป็นโครงการแบรนด์คุณภาพนะครับจากบริษัท AP นะฮะซึ่งบ้านหลังนี้นะครับเขาเรียกว่าเป็นทาวน์โฮมนะครับ3ชั้นนะครับทาวน์โฮมแบบโครงการหรูเลยนะฮะเป็นบ้านที่อยู่เรียกว่าตำแหน่งหลังริมนะครับขนาดที่ดิน 33.2 ตารางวานะครับ แล้วก็ฟังก์ชันบ้านนะครับเป็นแบบ4ห้องนอน3ห้องน้ำนะฮะมีเรียกว่าอะไรมีการตกแต่ง Built-in ภายในบ้านนะครับที่เรียกว่าทำมาได้เรียบหรูแล้วก็สวยงามตอบโจทย์ยุคปัจจุบันมากๆนะฮะเป็นบ้านที่เรียกว่ามีครบครันพร้อมที่จะให้ทุกท่านเนี่ย ย้ายเข้าอยู่เลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทำเลเรื่องของการตกแต่งบ้านนะครับยังไงเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านเข้าไปชมบรรยากาศภายในบ้านกันนะครับก็สำหรับจุดแรกนะครับ อันนี้เรียกว่าก็จะเป็นโซนบริเวณตรงพื้นที่จอดรถนะครับ เนี่ยฮะซึ่งตรงเนี้ยนะครับท่านสามารถนะฮะที่จะจอดรถนะครับบริเวณในบ้านเนี่ยได้ถึง2คันเลย และที่สำคัญคือด้วยความที่บ้านเราเนี่ยมันเป็นบ้านตำแหน่งหลังริมใช่ไหมฮะมันก็มีการตกลงกันในหมู่บ้านนะครับว่า เขาก็จะให้สิทธิ์นะครับในการจอดรถนะครับฝั่งตรงข้ามกับบ้านเราได้นี่ฮะ นี่ฮะอย่างที่มีรถจอดอยู่ตรงนี้นะครับก็จอดตรงข้ามหน้าบ้านเรานะฮะ ถ้าเราอยากจะจอดเพิ่มอีกคันนะครับจอดตรงนี้ได้นะครับมันก็จะเป็นจอดหน้าบ้าน2คันจอดในบ้าน2คันรวมเป็นทั้งหมด4คัน ด้วยแล้วก็ด้วยความพิเศษก็คือด้วยฝั่งตรงข้ามหน้าบ้านเราเนี่ยนะครับมันไม่ชนกับบ้านหลังอื่นนะครับมันเป็นกำแพงโครงการมันก็เลยสามารถที่จะจอดรถแบบนี้ได้ค่อนข้างตอบโจทย์เลยสำหรับท่านที่เรียกว่ามีรถใช้จำนวนมากนะครับ4คัน3คัน4คันเนี่ยจอดได้สบาย นะครับโอเค นะครับตรงนี้นะฮะสำหรับจุดแรกนะครับบริเวณโรงจอดรถเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นมีพื้นที่ด้านข้างนะครับซึ่งทางเจ้าของบ้านเขาก็จัดสวนนะฮะช่วยเพิ่มความร่มรื่นภายในบ้านนะครับ สำหรับตรงบริเวณด้านข้างนะครับทางท่านเจ้าของบ้านนะครับก็ได้มีการต่อเติมนะครับนะฮะเป็นห้องด้านข้าง นะครับซึ่งตรงนี้ นะครับหากท่านเข้ามาอยู่บ้านหลังนี้สามารถที่จะดัดแปลงนะครับห้องนี้เป็นห้องนั่งเล่นด้านล่างได้เป็นห้องคาราโอเกะได้หรือแม้กระทั่งจะทำเป็นห้องออฟฟิศนะครับห้องนั่งทำงานหรือว่าเป็นห้องนอนของผู้สูงอายุก็ได้ฮะบ้านของท่านมีผู้สูงอายุอยู่ด้วยโอเคยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปชมบรรยากาศภายในบ้านกัน ขณะนี้พวกเราก็ได้เข้ามาในบ้านแล้วนะครับสำหรับจุดแรกนะครับที่เราเข้ามาเนี่ยก็เรียกว่าเป็นโซนของห้องรับแขกห้องนั่งเล่นนะฮะซึ่งตรงนี้นะครับทางท่านเจ้าของบ้านเนี่ยเขาก็ได้มีการตกแต่ง built-in นะครับกั้นให้เป็น partition ให้เป็นสัดส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นตรงบริเวณชั้นวางทีวีสังเกตว่าเราเข้ามาดูเนี่ยก็จะรู้สึกถึงความเรียกว่าเรียบร้อยแล้วก็สบายตาเป็นอย่างมากนะฮะซึ่งตรงนี้นะครับท่านก็สามารถที่จะวางโซฟานะครับขนาดยาวสัก3เมตรนะครับ วางยาวมาตรงนี้ได้เลยนะครับเพื่อที่จะให้ชมรายการทีวีตรงนี้นะครับทีวีตรงนี้จะติดตั้งสักขนาด60นิ้วหรือ70นิ้วก็ยังสามารถทำได้สบายๆนะฮะสำหรับโซนด้านข้างตรงนี้นะฮะเมื่อกี้เป็นห้องเก็บของนะฮะส่วนตรงนี้เป็นห้องน้ำ เนี่ยครับ นะครับทางท่านเจ้าของนะครับ ก็เรียกว่ามีประตูห้องน้ำที่เพิ่มความเป็นสัดส่วนทำให้แบบดูดีมากๆนะครับดูไม่เห็นประตูเป็นห้องน้ำเลยมันทำให้ดูบ้านมันดูกว้างดูโปร่งมากขึ้น นะฮะนะครับมีห้องน้ำนะครับซึ่งสามารถให้ความสะดวกสบายในการใช้งานได้เป็นอย่างดีนะครับสำหรับบริเวณด้านข้างนะครับก็มีการ built in นะครับเป็นเคาน์เตอร์ครัวเป็นเคาน์เตอร์บาร์ภายในบ้านนะครับเนี่ยฮะมีทำการทำเป็นบานตู้ข้างบนเรียบร้อยสามารถเก็บของกระจุกกระจิกนะครับเก็บพวกเครื่องดื่มเครื่องปรุงอะไรไว้ตรงนี้ได้นะครับส่วนตรงนี้นะครับก็มีการ ทำเป็น hood นะครับเป็นเตาไฟฟ้านะครับไว้เรียบร้อยแล้วพร้อมใช้งานได้เลยนะครับใช้งานได้เป็นอย่างดีและก็ระยะยาวเลยทีเดียว นะครับ นะฮะสำหรับบริเวณด้านหลังนะครับ นี่ฮะก็เรียกว่ากั้นเป็นห้องอเนกประสงค์ด้านหลังนะครับซึ่งตรงนี้อนาคตเนี่ย ท่านเข้ามาเนี่ยนะครับมันก็จะมีห้องด้านข้างตรงนี้ใช่ไหมฮะห้องตรงนี้ท่านสามารถที่จะทำเป็น ครัวไทยบริเวณด้านนอกบ้านได้นะครับซึ่งข้อดีก็คือท่านสามารถที่จะทำอาหารกลิ่นจัดๆแรงๆนะครับโดยที่ตัวกลิ่นเนี่ยไม่เข้าไปรบกวนของคนที่อาศัยภายในบ้านได้นะครับสังเกตว่า เป็นบ้านที่แบบมีพื้นที่ใช้สอยนะครับบริเวณภายในบ้านเนี่ยใช้ได้อย่างใช้ประโยชน์แบบได้อย่างครบครันเลยทีเดียวนะครับ นะฮะ โอเคครับสำหรับด้านล่างเราก็เยี่ยมชมกันเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปชมชั้นต่อไปกัน โอเคครับตอนนี้พวกเราก็อยู่บริเวณชั้น2ของบ้านแล้วนะครับนะฮะซึ่งชั้น2เนี่ยก็จะมี ห้องนอนนะครับ2ห้องแล้วก็มีห้องน้ำ1ห้องนะครับยังไงเดี๋ยวผมพาท่านไปชมห้องนอนที่3กันก่อนนะครับ นี่นะครับก็เป็นห้องนอนที่3นะครับซึ่งทางท่านเจ้าของบ้านนะครับก็ได้มีการ ทำ built-in นะครับไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ โต๊ะนะครับโต๊ะสำหรับนั่งทำงานทำการบ้านนะครับมีโต๊ะชั้นวางทีวีชั้นวางของนะครับแล้วก็มีเตียงนะครับเนี่ยฮะเป็นแบบ built-in ครับทำได้อย่างลงตัวเป็นอย่างดีเลยโอเคเดี๋ยวเราไปห้องนอนที่2กัน ก่อนไปห้องนอนที่2เดี๋ยวขอพาชมห้องน้ำก่อน นะครับเนี่ยฮะก็จะเป็น ห้องน้ำนะครับเป็นห้องน้ำแชร์สำหรับห้องนอนที่2และห้องนอนที่3ได้ใช้ร่วมกันนะครับมีการแบ่งส่วนเปียกส่วนแห้งไว้เป็นอย่างดีละแล้วก็มีการทำเป็นตู้กระจกกั้นนะครับไม่ให้น้ำที่ออกจากฝักบัวเนี่ยกระเด็นมาสู่ข้างนอกมันก็จะทำให้สามารถดูแลท่านสามารถดูแลห้องน้ำเนี่ยให้สะอาดนะครับเป็นสะอาดเรียบร้อยได้ง่ายมากขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องนอน ที่2นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเดิมท่านเจ้าของบ้านเขาอยู่กันแค่2คน ดังนั้นเนี่ยห้องนี้มันจึงไม่มีใครนอนนะครับเขาก็เลยมีการดีไซน์ห้องนี้เป็นห้องแต่งตัวขนาดใหญ่เป็นห้องเก็บคอลเลกชันนะครับไม่ว่าจะเป็นนาฬิกากระเป๋าเนี่ยฮะดูจาก ช่องตรงนี้ได้นะครับก็จะเป็นช่องเก็บเครื่องประดับเก็บนาฬิกานะฮะไว้ได้เป็นอย่างดีเลยแล้วก็สังเกตว่ามีนะครับตู้เสื้อผ้าอยู่รอบห้องเลยนะครับถ้าท่านผู้หญิงนะครับเป็นคนที่ชอบเก็บสะสมเสื้อผ้าสวยๆงามๆนะฮะก็จะมีตู้เสื้อผ้าเนี่ยครับที่ทำให้ท่านเก็บของ ได้อย่าง จุใจเลยทีเดียวนะครับเนี่ยฮะนี่ก็จะเป็นโซนบริเวณโต๊ะเครื่องแป้งนะครับที่สามารถแต่งตัวนะครับ ให้ดูดีสวยดูดีก่อนที่จะออกไปทำงานในแต่ละวันได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับ โอเคครับ ขณะนี้พวกเราก็อยู่บริเวณชั้น 3 ของบ้านหลังนี้นะครับ ซึ่งแบบบ้านของหลังนี้เขาได้มีการออกแบบให้ห้อง Master Bedroom นะครับอยู่ที่บริเวณชั้น 3 ของบ้านนะครับ ซึ่งก็จะเป็นห้องนอนที่ใหญ่ที่สุดสำหรับบ้านหลังนี้นะครับ ขณะนี้พวกเราก็ได้อยู่บริเวณห้องนี้แล้วฮะ นะครับจะสังเกตว่าห้องนะครับมีความกว้างโล่งโปร่งมากเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งสำหรับบ้านหลังนี้นะครับ ทางท่านเจ้าของบ้านนะครับเขาก็ได้มีการตกแต่งนะครับ built-in นะครับนะฮะไม่จะเป็นเตียงนะครับ หัวเตียงนะฮะบริเวณโต๊ะข้างนี้คือโอ้โห เขาเรียกว่าทำได้อย่างลงตัวแล้วก็หรูหราสวยงามมากๆเลยนะครับ ห้องถัดมานะครับ ทางท่านเจ้าของบ้านนะครับเขาก็ได้ ทำเป็น walk-in closet นะครับนะฮะก็เป็นห้องแต่งตัวนะครับห้องเป็นห้องแต่งตัว นะครับ ก็หลังจากที่อาบน้ำเสร็จนะครับทำกิจวัตรประจำวันตอนเช้าเสร็จนะครับ ก็ออกมาแต่งตัวที่บริเวณห้องนี้ได้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีชั้นสำหรับวางเสื้อผ้านะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นตู้เสื้อผ้านะครับ เก็บของได้นะครับ ซึ่งลักษณะเมื่อกี้ใช่ไหมฮะก็จะมีห้องตู้ห้องเสื้อผ้าห้องใหญ่ด้านล่างละนะครับ อันนั้นจะเป็นห้องเก็บชุดทำงานชุดไปงาน ต่างๆนะครับ ส่วนห้องนี้ก็เก็บชุดนอนไว้ห้องนี้นะครับ อาบน้ำเสร็จก็ใส่ชุดนอนห้องนี้ แล้วก็เข้านอนพักผ่อน ได้อย่างสบายเลยนะครับ ส่วนถัดจากห้องแต่งตัวเนี่ยก็จะเป็นบริเวณห้องน้ำนะฮะ นะครับ ก็จะเป็นห้องน้ำส่วนตัวสำหรับห้อง Master Bedroom เลยนะครับ ก็จะมีการแบ่งส่วนเปียกส่วนแห้งอะไรนะครับไว้เป็นอย่างดีแล้วห้องมีขนาดความกว้างที่กำลังดีเลยทีเดียวนะครับ สามารถที่จะเข้าไปใช้โดยที่สบายๆไม่อึดอัด เป็นยังไงบ้างครับ หลังจากที่ทุกท่านนะครับ ได้ชมข้อมูลรายละเอียด แล้วก็บรรยากาศของบ้านแล้ว มองว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านที่ท่านกำลังมองหาอยู่หรือเปล่านะครับ ถ้าใช่แล้วก็มีความสนใจที่อยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม หรืออยากจะนัดเข้าชมบ้านนะครับ สามารถติดต่อหาผมได้ที่ Bigwealth ที่ปรึกษาในการซื้อขายบ้านบริษัท REMAX Greenway นะครับ ที่เบอร์ 0943246287 หรือแอดไลน์ QR Code ที่อยู่ด้านล่างนี้ได้ครับ นะครับ Bigwealth REMAX Greenway นะครับ ก็ยินดีที่จะให้บริการกับทุกๆท่านนะครับ สวัสดีครับ